สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะวันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ อยู่ในเมืองเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องค่ะ ก็จะไปหาซื้อ ของซื้อน้ำตาลยายตุ๋ยจะไปซื้อน้ำตาลไปทำแยมเนาะก็เลยจะมานี่แหละถ่ายบรรยากาศในเมืองให้พี่น้องได้ดู เมื่อกี้นี่ก็ถ่ายไลฟ์สดไปแล้วแต่ พี่น้องบางคนอาจจะยังไม่เห็นในไลฟ์สดนะคะยายตุ๋ยก็เลยเนี่ยมาถ่ายบริเวณในเมืองให้ดูอีกรอบนึงนะคะ
เนื่องด้วยเมืองเคมบริดจ์นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ ก็เลยดูอบอุ่นค่ะ สถานที่ช้อปปิ้งก็มีไม่เยอะนะคะ มีไม่กี่แห่งเองค่ะ ก็เดินได้อย่างทั่วถึงนะคะ แล้วก็ร้านค้าร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ไม่ไกลกันค่ะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นตึกของวิทยาลัยอย่างที่ตุ๋ยเคยเล่าให้ฟังนะคะ และตอนนี้ยายตุ๋ยก็ยืนอยู่ในบริเวณ ใจกลางเมืองเลยนะคะ ที่มองเห็นด้านขวามือยายตุ๋ยนะคะ ก็จะเป็นธนาคาร ซึ่งธนาคารเข้าไปข้างในจะเป็นอะไรที่แบบหรูมากเลยพี่น้อง แล้วก็ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นพวกร้านอาหารและเขากำลังก่อสร้างนะคะ ก็จะนำบรรยากาศที่คนเดินช้อปปิ้งในเมืองมาให้ชมนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ที่เห็นจอดกันเรียงรายนี่ก็คือเป็นจักรยานของคนที่เขาเข้ามาช้อปปิ้งเนี่ยยายคนนี้เขาก็ปั่นจักรยานนะคะ แก่ๆก็ปั่นจักรยานกันค่ะ ช่วงนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นพวก คนไร้บ้านนะคะ เขาก็มานอนตามซอก ถนนอย่างนี้นะคะ มีวันหนึ่งนะพี่น้องยายตุ๋ยมานั่งดื่มกาแฟอยู่ในร้านแล้วทีนี้ ก็เหลือบมองไปเห็นมี ผู้หญิงสามคนแก่ๆ เขาจะ ลากรถเข็นมารถเข็นเล็กๆนะพี่น้อง และในรถเข็นเขาก็จะมีกระติกน้ำร้อน มีชากาแฟ และก็จะมีพวก กล่องใส่แซนด์วิช ใส่ขนมกรอบๆและเขาก็จอดรถเอาไว้เป็นจุดและทีนี้ก็มีคนเดินมา ก็คือพวกที่เอ่อพวกคนไร้บ้านนะพี่น้องเขาจะมาเอาอาหารไปกินแล้วก็จะมีชากาแฟให้เนาะ และสามคนนี้ยายตุ๋ยก็เห็นเขาลากไปเรื่อยๆนะพี่น้องลากไปเรื่อยๆยายตุ๋ยคิดว่าเขาคงจะ เอ่อทำเป็น กิจวัตรหรือเปล่าเพราะว่าคือเขาไปเป็นจุดๆแล้วก็จะมีคนที่เขารู้จักประมาณว่า เขารู้เวลาที่เขาจะมา เอาอาหารนะพี่น้อง และผู้หญิงทั้งสามคนนี้ก็ดูท่าทางใจดีใจดี คงจะได้บุญเยอะเนาะพี่น้อง ก็อนุโมทนาสาธุกับเขาด้วยแล้วกันเนาะ เขาก็ทำกาแฟทำชาแล้วก็พวกขนม พวกแซนด์วิชพวกเนี้ย เขาก็ทำมาเยอะเลยนะพี่น้อง เป็นพวกน้ำดื่มอะไรเงี้ย เต็มรถเข็นเขาอะ Marks and Spencer นะคะ ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เขาจะแยกส่วนกัน อีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ส่วนจักรยานก็จะมีที่จอดไว้เป็นจุดๆนะคะ สังเกตดูตัวหนังสือสีแดงนะพี่น้อง ตัวหนังสือสีแดงคืออะไร ยายตุ๋ยมาเปิดร้านตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ร้านนี้ก็ขายเสื้อผ้าค่ะ และนี่ก็เป็นเปิดหมวกนะคะ ร้องเพลงเพราะมากเลย ยายตุ๋ยกลัวว่ามันจะผิดลิขสิทธิ์เนาะ ก็เลยไม่กล้าเอาเสียงเพลงลง เขาร้องเพราะมากเลยพี่น้องจ๋าเห็นรถสีแดงๆไหมคะ นึกถึงรถขาย ขายของที่บ้านเราอ่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็จะเป็นพวกฮอทดอกนะ ขายฮอทดอก และที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือจะเป็นพวก เอ่อ ซุ้มที่ขายเสื้อผ้าขายของกระจุกกระจิกนะคะ กระเป๋าใบเดียวดูสิกระเป๋าผ้า ยี่สิบปอนด์พี่น้อง ยี่สิบปอนด์นี่ก็ตกเป็นเท่าไหร่ แปดร้อยกว่าบาทนะพี่น้องและนี่ก็เป็นพวกเสื้อผ้าเก่า เหมือนผ้าลงคราม ผ้าเก่าผ้ามือสอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรถเข็นอีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็นพวกแรปนะคะ ตอนนี้เขายังไม่เปิด ก็คงจะตอนเย็นๆ แถวนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายของกระจุกกระจิกนะคะ ขายของน่ารักน่ารักและยายตุ้ยจะพาเข้าไปดูอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้นะคะ เขาจะขายของที่เป็นของแบรนด์เนมนะคะ แต่ว่าเป็นแบรนด์เนมที่หมดยุค ก็คือของโละ สต็อกประมาณนั้นนะพี่น้อง เขาก็จะเอามาขายในราคาที่ถูกเนาะ อย่างกระเป๋าเนี่ยถ้าเกิดใครดูเป็นนะคะ ก็ได้ของดีไปนะ เพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับของที่เขาตกรุ่นนะพี่น้อง ตกรุ่นแล้วทีนี้เขาก็เหมามาให้ร้านนี้ขาย แล้วก็เสื้อผ้ารองเท้า กระโปรงกระเป๋าแว่นตาเครื่องสำอาง ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องจ๋าเยอะมาก ราคาไม่แพง แต่ของดีนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูกระเป๋าอีกใบหนึ่งพี่น้อง ราคาแพงมาก พี่น้องจะตกใจนะ ที่บ้านเราอ่ะสานเอาไม้ไผ่มาสานพี่น้องเนี่ย สานเป็นกลมๆอย่างนี้ รู้หรือเปล่าว่าใบนี้ราคาเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์เลยนะพี่น้อง ร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์คูณสี่สิบสองบาทเข้าไป เนี่ยพี่น้องจ๋า ก็เป็นไม้ไผ่มาสานแล้วก็บุด้วยผ้าข้างใน แล้วก็จะเป็นหูคล้ายๆกับไม้ไผ่หรือเปล่าเป็นหูก็ไม่รู้เนาะ เนี่ย แพงพี่น้อง และเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในตลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดและตึกที่อยู่ด้านขวามือตึกใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเดินเข้าไปดูบริเวณตลาดสดนะคะ แต่ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ คนก็ล่อยหลอแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกติ่มซำ ก็เป็นคนจีนนะคะ เจ้าของร้านก็เป็นคนจีน ก็จะเป็นรถเข็นเล็กๆค่ะ และนี่ก็จะเป็นพวกขายหมวก หมวกใบหนึ่งก็แพงนะพี่น้องดูสิ ใบละสิบแปดปอนด์ หมวกบ้านเราธรรมดาธรรมดานี่แหละ ก็เสื้อผ้าก็เหมือนขายที่บ้านเราอ่ะพี่น้องจ๋าเป็นเหมือนคล้ายๆกับตลาดนัดเนาะ พวกนี้ก็จะเป็นที่ซ่อมจักรยาน และเสื้อผ้าก็มีทั้งเสื้อผ้ามือสอง แล้วก็เสื้อผ้าใหม่นะคะ ช่วงนี้เขาจะปิดร้านแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายตุ๋ยเดินมานี่ก็เย็นแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าพันคอ เนี่ยผืนละห้าปอนด์ ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท นี่พวกนี้ก็สิบสองปอนด์ และนี่ก็คือเป็นแวนของคนที่เขาขายอาหารไทยนะคะ เป็นของคนไทยค่ะ และพวกนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนานาชาตินะคะ มีทุกชาติเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทำความสะอาด เพราะว่าเขาจะปิดร้านกันแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านของคนมาเลเซียนะคะ ยายตุ๋ยก็เคยมาทานก็อร่อยดีค่ะ และยายตุ๋ยจะเข้าไปใน Marks and Spencer นะคะ มาเจอไอ้เจ้าอะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดลูกละ หกสิบห้า พี ถูกมาก ยายตุ๋ยก็จัดมา ห้า ลูกค่ะ แต่ยังไม่สุกนะคะ ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่ง และก็ดอกทานตะวันนี่ก็ราคาแพงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สามร้อยกว่าบาท แปดปอนด์นะคะ เนี่ย ก็มีอยู่ประมาณ ห้ากิ่ง ห้าดอกนะคะ และนี่ ราสเบอร์รี่ กล่องเล็กๆเนี่ย สามปอนด์พี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยนึกถึงที่สวนตัวเองเลย และก็กล้วยไม้สวยมากเลยค่ะ กล้วยไม้นี่อยู่ใน เอ่อ โถแก้วเนาะ ราคา สิบหก ปอนด์ ดอกกล้วยไม้ที่บ้านเราไม่รู้ที่บ้านเราเขาขายแพงกันหรือเปล่าเนาะ ก็ที่นี่ก็อย่างว่าเนาะพี่น้อง เนี่ยที่เขาขายเป็นถุงก็ เนี่ยช่อหนึ่งต้นหนึ่งก็แปดปอนด์ สามร้อยกว่าบาท และนี่ก็คือร้านที่เขาทำเครปกันนะพี่น้องจ๊ะ ก็ยายตุ๋ยมายืนสั่ง แล้วก็ขอเขาถ่ายรูปเขาก็โอเค ให้ถ่ายแต่ไม่ต้องเห็นหน้าเขา ก็อร่อยดีค่ะพี่น้อง เป็นไงบ้างคะพี่น้องคะ ยายตุ๋ยก็พาเดินเลาะเคมบริดจ์แต่ยังเลาะไม่ครบนะคะ ไม่หมดทุกที่ ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น และวันนี้ยายตุ๋ยก็ยังได้ไปเจอวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันหลังยายตุ๋ยจะเอามาให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ